สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตเทคนิคการกดตานะคะ โดยการเริ่มจากยกให้คนไข้ยกมือขึ้นมาสองข้าง การกดตาคือโดยการใช้เนื้อบริเวณตรงนี้ค่ะ เนื้อตรงอุ้งมือกดที่เบ้าตา กดตั้งแต่หัวตามาจนถึงหางตา หัวตาจนถึงหางตานะคะ ให้คนไข้ยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างเลยค่ะ กระดกข้อมือสอดเข้าไปให้เต็มเบ้าตา ห้ามทับโหนกแก้ม ห้ามทับดั้งจมูก ศอกให้กางตรงกระไหล่แบบนี้ค่ะ แล้วให้มือเฉียงมาตามแนวแขน มันจะเว้นเป็นสามเหลี่ยมจมูกนะคะ นิ้วก้อยทับกันหน่อยแต่ปลายมือไม่แตะศีรษะ คือจำง่ายๆคือทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเว้นจมูกนะคะ ทีนี้ให้คนไข้ก้มหน้าเอาศอกวางบนโต๊ะ ทีนี้แนวแรงที่กดนะคะ ก็คือให้มือด้านนี้ค่ะ กดดันพุ่งทะลุมาทางศีรษะด้านนี้ อันนี้คือเป็นแนวแรงกด ส่วนมือด้านนี้เนี่ยก็กดดันพุ่งทะลุมาทางศีรษะด้านนี้ ยืดหลังขึ้นกระดกข้อมือก้มหน้าประมาณ 45 องศา แล้วค่อยๆเพิ่มแรงกดเข้าไปพร้อมกันสองข้างเลยค่ะ ตามแนวแรงที่บอกเมื่อกี้เลย ให้เห็นแสง แสงที่ว่านี้เป็นแสงอะไรก็ได้นะคะ บางคนก็เห็นขาวๆจ้าๆ จะเป็นจุดๆยิบยับวูบวาบอะไรก็ได้ พอสมมติคนไข้กดเห็นแสงแล้ว ให้หยุดน้ำหนัก ก็คือค้างน้ำหนักไว้เท่าที่เห็นแสงอะค่ะ ค้างไว้2 นาทีครึ่ง ภายใน2 นาทีครึ่งก็กดนิ่งๆ ไม่ต้องคลึง ไม่ต้องเค้นอะไรเลย ส่วนจำนวนครั้งที่กดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจักษุแพทย์ที่ รับการตรวจนะคะ พอสมมติกดครบ2 นาทีครึ่งแล้วให้คนไข้ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ค่อยๆเอามือออกแต่ยังต้องหลับตาไว้ก่อน เพื่อให้ตาปรับกระแสงข้างนอกก่อนถึงจะค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะ หลังจากกดเสร็จเนี่ยค่อยๆลืมตาขึ้นมา ตาจะพร่าอยู่ประมาณสักพักหนึ่งอะค่ะ ก็คือ อันนี้คือกดถูกต้อง แต่เมื่อไหร่ถ้าสมมติกดเสร็จลืมตามาแล้วตาไม่พร่าเลยเนี่ย แสดงว่าน้ำหนักที่คนไข้กดมันเบาไปหน่อย ครั้งต่อไปถ้ากดก็เพิ่มแรงกดเข้าไปอีกหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วก็ต้องการจะ เริ่มการกดตา เริ่มการนวดตานะคะ ก็คือแนะนำให้มาพบจักษุแพทย์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มการกดตาค่ะ